สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ อันนี้ที่เห็นก็คือปลาหมึกแห้งครับนะฮะ อันนี้เป็นแบบที่เขาลอกหนังออกนะถ้าไม่ลอกหนังมันก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นค้ำๆหน่อย แต่ก็ความสวยงามเฉยๆนะฮะ ก็ปลาหมึกแห้งทั่วไป แต่ว่ามันมีเทคนิคอย่างหนึ่งที่เราทำกินเองที่บ้านได้นะฮะ ใครมีปลาหมึกแห้งเนี่ยฮะ เอาไปเวฟในไมโครเวฟนะฮะ ไม่ต้องย่างไม่ต้องปิ้งให้เสียเวลาครับ ใช้เวฟในไมโครเวฟครับ ก็ประมาณ มันพูดยากเหมือนกันว่าเวลาไปเอาตีว่า ไม่เกิน 20 วินาที ผมตั้งว่าให้ลองก่อนว่า 15 วินาที ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยมันจะแห้งแล้วก็กรอบเกินไปนะฮะ มันต้องแบบว่ากำลังดีแล้วก็ฉีกหอมๆอร่อยนะ ของเครื่องผมเนี่ย 15 วินาที แต่ว่าอันนี้มันขึ้นอยู่ว่า 1 ขนาดของปลาหมึกนะครับ แล้วก็ความชื้นของปลาหมึก แล้วก็ความแรงของ เครื่องไมโครเวฟด้วยของผม 800 วัตต์ 15 วินาทีครับ เดี๋ยวไปชมกัน ไม่ต้องมีอะไรมากครับ ใส่ไว้อย่างนี้เลยครับ เอาหนวดหงายออกหน่อยก็ดี ผลออกมาแล้วครับ 15 วินะครับ นี่ฮะ ปลาหมึกย่างหอมๆเลย อุ้ยร้อน ง่ายนิดเดียวครับ เป็นกับแกล้มยามดึก ถ้าใครอยากให้หนวดเนี่ยมันมากกว่านี้ก็ แยกหนวดแล้วก็เวฟต่างหากก็ได้ หนวดนี้อาจจะสัก 20 วิ แต่ยังไงต้องลองวิจัย เครื่องของตัวเองก่อนนะครับว่าไมโครเวฟเนี่ยมันขนาดไหน ความร้อนแล้วเป็นยังไง สังเกตว่าปลาหมึกมันพองออกมาเหมือนกับ เอาไปย่างเลยนะฮะ เหมือนกับย่างเตาถ่านอังไฟร้อนๆอย่างนั้นนะฮะ ผมฉีกคาอย่างนี้ออกมาให้ดูนะครับว่า มันสามารถฉีกออกมาอย่างนี้ได้นะครับ คือ มันยังไม่กรอบนะครับ มัน สุกแล้วนะครับไมโครเวฟมันจะเร่งทุกอย่างแล้วก็ต้องระวังมากเกินกว่านี้เกิน 20 เนี่ยกรอบแน่นอนแล้วจะไม่อร่อย นะนี่มันแบบฉีกออกมายังเป็นอย่างเงี้ย เคี้ยวหนึบๆอร่อยนะครับ อย่างเงี้ยฮะ สุดยอดมากครับสำหรับเป็นกับแกล้มนะครับ ยามดึก ดึกๆว่า หาอะไรกับแกล้มนะครับ ก็อย่างเงี้ยได้ครับ เวฟแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ เวฟทีละตัวนะครับ ทีละตัว2ตัวกินกำลังพอดีครับ นี่ครับพองออกมาข้างในเนี่ย เห็นมันพองๆอย่างนี้ เทคนิคง่ายๆครับทำปลาหมึกเอ้ยปลาหมึกนะฮะ เป็นปลาหมึกแห้งนะครับปลาหมึกแห้ง มาย่างไมโครเวฟ แป๊บเดียวครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ 10-15 วินาทีก็อร่อยแล้วครับ สวัสดีครับ